สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ป้าแตนจากช่อง YupaFreshFruit นะคะ วันนี้ก็อยากจะมาขอขอบคุณ ทุกๆท่านที่ติดตามและรับชมช่อง YupaFreshFruit นะคะ ก็อยากจะมาบอกว่าวันนี้ ผ่านกฎแล้วค่ะ 1,000 ผู้ติดตามแล้วก็ 4,000 ชั่วโมงนะคะ ก็ถือเป็นความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งนะคะสำหรับการทำ YouTube เพราะว่าที่ป้าเริ่มทำก็ ไม่ได้มีความรู้อะไรทางด้านตัดต่อวิดีโอหรือว่าถ่ายภาพอะไรเลย แต่ว่าป้าเป็นคนชอบถ่ายรูปค่ะ ชอบถ่ายรูปชอบถ่ายวิดีโอ ก็เคยเปิดดูในช่อง YouTube นะคะ ของช่อง หลายๆช่องที่เขาทำกันอยู่อย่างของอาจารย์เสกสรร แล้วก็ครูบี แล้วก็ครูไนท์ คุณครูแม่อาย แล้วก็อีกช่องหนึ่งก็คือช่องของ Start Your Way นะคะ ที่ป้าเคยดู YouTube เป็นครั้งแรก แล้วก็มาเจอช่องแรงบันดาลใจช่องนี้ ก็เลย บอกลูกว่า ลูก เนี่ยแม่อยากมีรายได้แบบนี้ อยากทำ YouTube เพราะว่าแม่ก็ชอบทางด้านนี้อยู่แล้ว แม่ตัดต่อไม่เป็น แต่แม่ก็ศึกษาก็บอกลูก ลูกก็เลยแม่อยากทำแม่ก็ทำ ก็เลยบอกว่าเปิดช่องให้แม่สิ พอเปิดช่องให้แม่เสร็จแล้ว ก็เริ่มหัดทำ เริ่มศึกษาก่อนค่ะ ครั้งแรกยังไม่ได้หัดทำ เริ่มศึกษาวิธีการตัดต่อ จากช่องของอาจารย์เสกสรรปั้น YouTube ก็รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง ก็พอทำได้ค่ะ มาถึงวันนี้ ก็1 ปีเต็มๆเลยนะคะ สำหรับ 1,000 ผู้ติดตามแล้วก็ 4,000 ชั่วโมง ในการรับชม ก็ถือว่า ยากพอสมควรสำหรับ คนที่เริ่มต้นจากศูนย์โดยที่ไม่มีความรู้อะไรเลย แต่ถ้าเราจะทำเราก็ทำได้ค่ะ ทุกคนทำได้เหมือนกันหมด จะช้าหรือเร็วอยู่ที่ วินัยและก็ความพยายามของเรา ก็ป้าก็อยากจะมาส่งกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะที่ กำลังเริ่มต้นทำช่อง YouTube หรือใครที่กำลังคิดจะทำเถอะเพราะว่า มันเป็นสิ่งถ้ามันเป็นสิ่งที่เราชอบ เป็นสิ่งที่เรารักถึงเราทำไปถึงจะไม่มีคนดู วันนี้ไม่มีคนดู อีก1 เดือน2 เดือนก็อาจจะมีคนดูก็อาจจะมีคำค้นหาที่มันเกี่ยวกับเนื้อหาของเรา ไม่ว่าเราจะทำเรื่องใดๆคอนเทนต์ที่เราทำ มันต้องมีประโยชน์กับคนดู จากประสบการณ์ของป้าที่ป้าทำคอนเทนต์มาก็คือ <coughs> ตามที่อาจารย์ทุกท่านได้สอนเอาไว้ว่า เนื้อหาของเราจะต้องสร้างคุณค่า ให้กับผู้คน วันหนึ่งที่เขา อยากจะรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่อง ต่างๆที่เขาอยากรู้แล้ว คำค้นหาของเขาอ่ะ มันมาตรงกับคอนเทนต์ของเราที่เราทำ เขาก็จะเข้ามาดูเราเอง แล้วก็ วินัยในการลงคลิป สำหรับป้า ป้าก็ไม่ได้ว่าเป็นคนมีวินัยมากมายเพราะว่าป้า ขายของ เปิดร้านขายผลไม้อยู่ก็บางทีก็ลงอาทิตย์ละคลิปหรือไม่ก็2 คลิป แล้วแต่โอกาสจะอำนวย สำหรับคลิปของป้า ป้าถ่ายด้วยมือถือเพียงเครื่องเดียว บางทีก็เสียงมันก็อาจจะไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่ ป้าก็ซื้อไมโครโฟนมาแล้วนะแต่ว่าเครื่องมันไม่รองรับกับไมโครโฟนที่ป้าซื้อมา ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไง ก็เลยแบบ ทำแบบไม่มีเสียงพูดทำคลิปแบบไม่มีเสียงพูด ก็น่าจะพอแก้ปัญหาไปได้บ้าง ถ่ายคนเดียว ตัดคนเดียว ทำมาได้ขนาดนี้ ป้าก็รู้สึกดีใจและก็ภูมิใจสุดๆในความสามารถของตัวเองจากคนที่ทำอะไรไม่เป็นเลย ก็ไม่รู้นะว่า ใครจะคิดอย่างป้าหรือเปล่า สำหรับคนคนหนึ่งที่ทำอะไรด้วยตัวเองด้วยคนเดียว ทำได้ขนาดนี้ รู้สึกดีใจมาก ป้าก็ไม่เคยพูดออกหน้ากล้องเนาะก็รู้สึกว่ามันจะเขินๆยังไงก็ไม่รู้ สุดท้ายนี้ก็ขอส่งกำลังใจไปให้กับทุกๆท่านนะคะ สู้ๆค่ะเดี๋ยววันหนึ่งมันต้องมีวันที่เป็นของเรา แต่ตอนนี้ป้าก็ยังไม่ได้รับพินเลยนะคะเพราะว่าเพิ่งจะผ่านกฎไปได้ไม่นานค่ะ เดี๋ยวพอได้รับพินแล้วเดี๋ยวป้าจะมา เปิดให้ดูนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะ